เฮ้ยไอ้โฟก กูว่ามึงพอเหรอวะ มึงเดินจับนู่นจับนี่เนี่ย เกิดรถไปลอยขึ้นมามีปัญญาใช้เหรอวะ กูว่านะมึงไปกลับไปช่วยแม่มึงขายของเก่าเดี๋ยวมั้ง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสนใจดูรถเป็นรุ่นไหนคะ
อืม อ๋อขอดูประโยชน์เรื่องนั้นหน่อยนะครับ
ได้ค่ะงั้นเชิญด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เออพี่โอเดี๋ยวโปฝากจัดการเอกสารของคุณชัยให้หน่อยสิเดี๋ยวโปพาลูกค้าดูรถก่อน
อ๋อได้
ด้านนี้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้โฟก
เอ้านี่พี่โอนี่นะทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
เออเฮ้ยไม่เจอนานเลยว่ะเฮ้ยใช่ฉันน่ะเป็นผู้จัดการที่นี่นะเว้ยเฮ้ยแล้วนี่ มันทำอะไรวะสมัครงานเหรอ
อ๋อ
พี่โอเขาเป็นลูกค้าเขามาดูรถ
ฮะ ไอ้โฟกนี่นะลูกค้า เฮ้ย มันมีปัญญาซื้อหรอกมันจนจะตาย เฮ้ยเชื่อพี่เด็กสมัยเรียนเนี่ยเรียนด้วยกันมาเป็นรุ่นพี่มันเฮ้ยสมัยเรียนที่แม่มึงอะไรนะขายของเก่าป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โห เนี่ยเฮ้ย โฟกก็ในสมัยเรียนน่ะนี่โป๋รู้ป่ะสมัยเรียนนะเพื่อนทุกคนนะมีรถขับกันหมดเลยมีแต่มันนี่แหละนั่งรถเมล์จบปี 4เลยอยากซื้อรถไงแต่ไม่มีตังค์ โหสมัยนั้นนะ กูเนี่ยสงสารจับใจเลยว่ะไอ้โฟกโห
ช่างเถอะพี่โอไปดูรถดีกว่าค่ะคุณลูกค้าด้านนี้ค่ะ
ครับ
ปอเดี๋ยวนะ พี่รู้นะว่าเราตั้งใจทำยอดขายอะแต่ว่า ไอ้โฟกอะมันจนจะตายมันเป็นยาซื้อหรอกพี่ว่านะรีบไล่ไปเถอะ
เฮ้ยพี่โอเนี่ยนะเขาเป็นลูกค้าเราก็ต้องบริการเขาสิ
เนี่ย ไม่เชื่อกันจะหาพี่ไปเตือนนะ
พี่โอเนี่ยนะ เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าถูกใจไหมคะ
อืมสภาพโอเคเลยนะครับ ว่าแต่คันนี้เท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคาจะอยู่ที่1,100,000 บาทค่ะแต่ราคายังต่อรองได้นะคะ คุณลูกค้าอยากลองนั่งด้านในดูไหมคะ
อ๋อนั่งได้ด้วยเหรอครับ
ได้สิคะร้านเราบริการเต็มที่เลยค่ะ
ของงั้น ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยไอ้โฟก กูว่ามึงพอเหรอวะ มึงเดินจับนู่นจับนี่เนี่ย เกิดรถไปลอยขึ้นมามีปัญญาใช้เหรอวะ กูว่านะมึงไปกลับไปช่วยแม่มึงขายของเก่าเดี๋ยวมั้ง
คุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
ผมเอาคันนี้แหละครับ
ได้ค่ะ
โอ้โหไอ้โฟกมามุกไหนวะเฮ้ยเอางี้ไหนๆอ่ะกูก็เป็นผู้จัดการที่นี่แล้วเดี๋ยวกูบอกฝ่ายขายอ่ะให้เขาลดราคาให้มึงเอาป่ะลดให้มึงสัก1,000-2,000ดีไหมมึงได้มีปัญญาผ่อนไงดีเปล่าโอ้ย
พี่โอ มึงเข้าใจผิดแล้วพี่ ผมอะไม่ได้จะมาผ่อนคันนี้ ผมอะจะมาซื้อเงินสด
โอ้โหเฮ้ย เงินสดเลยเหรอวะ
คือพี่ไม่ต้องตกใจหรอกคนเราอะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างเว้ย ไม่ใช่เมื่อก่อนผมจะไม่มียังไงอะตอนนี้ผมก็จะไม่มีอย่างนั้น ผมคงไม่ย่ำอยู่กับที่หรอกพี่ และอีกอย่างนะผมจะบอกให้ พี่อะอย่าไปดูถูกคนอื่นให้มันมากเลย ดีนะที่วันนี้พี่อะเจอผม ถ้าพี่เจอคนอื่นนะ พี่โดนต่อยปากแตกมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะพี่โลกอะมันเปลี่ยนไปแล้ว นิสัยเดิมๆที่พี่เคยทำอะ เลิกเถอะพี่ไม่ใช่พี่จะเลวยังไงอะ พี่ก็เลวอย่างนั้น อย่าหาผมสอนเลยนะพี่
ครับ
ผู้หญิงครับงั้น เราไปทำสัญญากันเลยนะครับ
ได้ค่ะด้านในเลยค่ะ
เงินสดเลยเหรอวะ
我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。
สนับสนุนโดยนวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
บางรักชาแนล